สวัสดีค่ะ วันนี้กวางจะพามาชมบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ บนพื้นที่ 52 ตารางวาค่ะ หลังนี้นะคะประกอบไปด้วย 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ พิกัดนะคะอยู่ใจกลางเมืองศรีราชาค่ะ บริเวณซอยติดกับวัดไร่กล้วยค่ะ เดี๋ยวกวางจะพามาชมด้านในนะคะ นี่ค่ะเป็นบริเวณหน้าบ้านค่ะ ก็บริเวณหน้าบ้านกว้างมากเลยนะคะ ประมาณ10กว้างประมาณ 10 กว่าเมตรค่ะ อันนี้เป็นบริเวณห้องโถงด้านในค่ะ ก็ประมาณนี้เลยค่ะ อันนี้สีภายในทางเจ้าของนะคะ ได้ทาสีให้ใหม่ ทั้งห้องเลยค่ะ บริเวณด้านข้างที่กำลังจะเดินเข้าไป จะเป็นห้องที่ลูกค้าต่อเติมขึ้นมานะคะ สามารถทำเป็นห้องเก็บของหรือ จะทำเป็นห้องนอนอีกก็ได้ค่ะ ก็จะมีห้องน้ำนะคะ อีกหนึ่งห้องที่อยู่ด้านนอกค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อันนี้เป็นบริเวณด้านข้างนะคะ ประตูทางเข้าค่ะ เดี๋ยวห้องต่อไปนะคะ อันนี้เป็นบริเวณฝ้าค่ะ ฝ้าสวยมาก ฝ้าหลุม เดี๋ยวห้องต่อไปจะพาไปชมอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ ห้องนอนกว้างมากเลยนะคะ ก็วางเตียง 6 ฟุตได้เลยค่ะ พร้อมกับตู้หรือจะใส่ เฟอร์นิเจอร์เข้าไปอีกนิดหน่อยได้ค่ะ แต่หลังนี้จะไม่ได้แถมแอร์นะคะ ไม่มีแอร์เลยค่ะ ก็อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ ด้านในค่ะ ประมาณนี้ค่ะ อีกหนึ่งห้องนอนค่ะ ก็มีทั้งหมด2นอน2น้ำเนาะ อันนี้ก็อีกหนึ่งห้องนอนเหมือนกัน กว้างนะคะลูกค้า เดี๋ยว กวางจะพาเดินไปดูด้านหลังค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณห้องครัวค่ะ ห้องครัวก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวให้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เปิดไปเป็นด้านหลังก็จะเป็นซักล้างค่ะ นี่ค่ะ สามารถเดินออกทะลุไปหน้าบ้านได้นะคะ แต่ว่าอันนี้เดินไม่ได้ค่ะ ต้นไม้บัง ค่ะ ก็ถ้ายังไงถ้าลูกค้าสนใจหลังนี้นะคะ ติดต่อ กวางมาได้เลยค่ะ หรือทักเข้ามานัดชมบ้านได้นะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณค่ะ